กราบสวัสดีทุกคนนะฮะวันนี้จะมาสอนการปิดการแจ้งเตือนของ Google Chrome นะฮะ เออการแจ้งเตือนของ Google Chrome เป็นยังไงก็มันจะขึ้นทางขวามือนะติ้ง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 นะฮะเวลาทำอะไรอยู่ก็รำคาญนะฮะเล่นเกมอยู่มันก็ขึ้นไอชิบหายมันจะขึ้นมาทำไมนักหนาวะไอสัตว์ เอออ่ะผมได้บรรลุนิติภาวะในการที่จะปิดแล้วนะฮะ ก็ไปเลยนะฮะไปไปไป ไปที่ Google Chrome เลยนะฮะโอเค แล้วมาที่ ต้องตั้งค่าฮะผมโอเค ตั้งค่าเสร็จแล้วไปกดแสดงการ แสดงการตั้งค่าขั้นสูงฮะเข้ามาทางนี้ แล้วก็มาที่ความเป็นส่วนตัวฮะแล้วก็กดตรงที่การตั้งค่าเนื้อหาฮะ โอเคแล้วลงมาลงมาลงมานะฮะลงมาตรงเอ่อการแจ้งเตือนนะฮะ แล้วก็กดไปที่การจัดการข้อยกเว้นนะฮะ แล้วก็ Facebook ฮะ Facebook นะฮะ Facebook เนี่ยนี่ Facebook เนี่ยเว็บ Facebook กดบล็อกแล้วกดสิ้นสุดเสร็จสิ้นนะฮะโอเค แค่นั้นฮะเรียบร้อยฮะก็จะไม่มี การแจ้งเตือนจาก Facebook หรืออะไรต่างๆมารบกวนเราแล้วนะฮะ พอดีผมเล่นเกมอยู่แล้วมันมาเด้งดึงดึงดึงโคตรรำคาญเลยฮะก็ประมาณนี้ฮะจบไปกันบ๊ายบายนะฮะจุ๊บจุ๊บ